Hi, this is Kru Poom from TOEICKiller. In this video, I've handpicked you three of the most important and commonly found grammatical points in the TOEIC test. So, despite the outbreak and the quarantine we are in right now, we can keep on practicing and master TOEIC in soon time. ในวันนี้นะครับผมได้เลือกสรรโจทย์ Grammar มา 3 ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะครับซึ่งเป็นโจทย์รูปแบบที่ออกบ่อยมากเลยในข้อสอบ TOEIC 2020 ในเวลาแบบนี้เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับมารีวิวเนื้อหาความเข้าใจทางภาษาอังกฤษ มาตะลุยโจทย์ทาง Grammar และเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับการสอบ TOEIC ในครั้งถัดไปกันนะครับอย่าปล่อยให้การ quarantine นี้ทำให้ความรู้ TOEIC ของเราหายไปเนาะถ้าเกิดเราพร้อมกันแล้ว เราไปตะลุยโจทย์กันครับ อันดับแรกนะครับเวลาเราทำโจทย์ grammar เนี่ยสิ่งแรกที่ผมแนะนำให้ดูไม่ใช่โจทย์คำถามแต่คือ choice เพราะดู choice จะตอบเราได้ว่าข้อนี้วัดเราเรื่องคอนเซปต์อะไร เราต้องทราบตรงนี้ก่อนนะครับข้อ A คือ devote B devotes devoting ข้อ C และข้อ D dog คือ have devoted ทั้งหมดนี้เป็นคำเดียวกันใช่ไหมคือรากศัพท์ devote แล้วต่างกันที่ด้านหลังในลักษณะเติม s ing ed แบบนี้แน่นอนนะครับคือรูปแบบของข้อประเภท verb tense นั่นเองนะครับ ข้อนี้วัดเอาเรื่อง verb นะครับ การใช้ verb รูปแบบไหนมาเติมลงไปใน blank ช่องว่างตรงนี้ดีข้อนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เวลา 30 วินาที ลองฝึกทำกันดู ไม่ต้องแปลไม่ต้องเปิด dictionary นะครับ มันมีkeyword ของมันอยู่หาเจอหรือเปล่าโอเค ลุยครับ โอเคครับ ข้อนี้สิ่งที่เป็น key หลัก keyword เลยของโจทย์ข้อที่ 1 คือสิ่งที่อยู่ข้างหน้า blank ครับ ประธานนั่นเอง จะเห็นว่า subject คือ Jason Smith นะครับ Dr. Jason Smith ตรงนี้คือ keyword ที่เราต้องการนะครับ รู้ว่าประธานคือคนนะ Dr. Jason Smith นั่นหมายความว่าประธานนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างหลังประธานอันดับแรกต้องเป็น verb ที่เขียนตาม tense ก่อนนะครับ verb ที่อยู่ใน form tense ฉะนั้นมีข้อหนึ่งที่ไม่ใช่ verb เขียนตาม tense นั่นคือข้อ C cat เนาะอยู่ดีๆ ประธานตามด้วย verb ing เลย ไม่มี tense แบบนี้อยู่ โอเค เนาะตัดทิ้งนะครับ อันดับที่ 2 ครับ ประธานเราต้องดูว่าเป็น singular หรือ plural อันนี้เป็น common mistakes อย่างหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะ พลาดไปได้เพราะว่าประธานลงท้ายด้วย s คือ Smith เนี่ยเป็นตัว s ก็จริงนะครับ เสียง s ลงท้าย plural ดูเหมือนจะเป็น plural ก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะครับ ประธานตรงนี้เป็นชื่อคน คนที่ชื่อ Jason Smith Smith คือนามสกุลเขานะครับ มีแค่คนคนเดียว ฉะนั้นประธานคือ singular ไม่ใช่ plural นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ TOEIC ชอบเอามาเล่น trick กับเรา ใช้ชื่อคนใช้ชื่อบริษัทลงท้ายด้วย s แต่มันไม่ใช่พหูพจน์ มันเป็นเอกพจน์เฉยๆ เนาะอ่ะบอกว่าคนคนเดียวนะครับ อะไรที่อยู่กับ singular ไม่ได้ นั่นก็คือ have แน่นอนนะครับ are ใช่ไหมครับ were have 3 ตัวนี้หลักๆ อยู่กับ singular ไม่ได้นะครับ ประธานที่เป็นเอกพจน์ไม่ได้ ฉะนั้นก็จะเหลือ 2 choice คือข้อ A และข้อ B boy มารีวิวกันนิดนึงครับ ข้อ A คือ verb ช่องที่ 1 B คือ verb เติม s verb แบบไหนใช้คู่กับ singular ครับ ไม่ลืมเนาะ เมื่ออยู่ในรูปแบบ present simple verb ที่ตามหลัง singular ต้องเป็น verb เติม s ถึงจะถูกต้องคำตอบคือ devotes นะครับ verb ช่องที่ 1 ใช้กับ plural เท่านั้นจำไว้นะครับ อย่าลืมนี่เป็นอีกประเด็นเล็กๆ ที่สำคัญมากอันหนึ่งเนาะอ่ะข้อนี้ไม่ต้องแปลครับ ดูประธานอย่างเดียวเรียบร้อยเลย แต่อย่าตกหลุมพรางเรื่องของชื่อที่ลงท้ายด้วย s ละกันนะอ่ะเรื่องในแง่คำศัพท์นะครับ เรามาดูกัน ดร. Jason Smith เนี่ย devotes หมายถึงอุทิศจดไว้เลยนะครับ อุทิศ most of his time researching the cure for coronavirus นะ อุทิศเวลาส่วนมากของเขา most of his time research คืออะไรครับ วิจัย the cure for the coronavirus นะครับ วิจัยการรักษาสำหรับโคโรนาไวรัสนั่นเอง cure หมายถึงการรักษาคำนี้อ่านออกเสียงยากนิดนึงนะครับ cure อ่านว่า cure โอเคอ่ะข้อที่ 1 จบอย่างรวดเร็วเราไปต่อกันที่ข้อที่ 2 กันเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับดู choice กันก่อนก่อนจะไปทำโจทย์นะครับ ตอบให้ได้ก่อนว่าข้อนี้วัดเราเรื่องอะไรจะได้หยิบคอนเซปต์มา apply ได้ถูก soft ข้อ A soft ข้อ B softly C soften D dogs be soft นะครับคำเดียวกันหมดเลยเหมือนกันกับข้อที่ 1 แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็นฟอร์มของ verb แล้วนะครับ มันคือเรื่องที่ใช้ suffix เข้ามาเติมคำรากศัพท์ใช่ไหมได้แก่ข้อ B คือมี ly เป็น suffix คำลงท้ายคำข้อ C คือ en นะครับ ข้อ D dog ก็ใช้ b มาเติมข้างหน้า อันนี้วัดเอาเรื่องของ part of speech หรือประเภทของคำแน่นอนนะครับข้อนี้เป็นเรื่อง part of speech เนาะก็มีเทคนิคในการทำอยู่พอสมควรมี pattern ในการทำนะครับ เป็นอีกข้อหนึ่งที่จะบอกว่าไม่ต้องแปลข้อนี้มีkeyword ตรงตัวเห็นปุ๊บตอบได้เลยมันคืออะไรกันลองใช้เวลา 30 วินาที ลุยข้อนี้ดูครับ เป็นไงกันบ้างครับ โอเค อันดับแรกเรามา identify ระบุกันก่อนว่าแต่ละ choice นั้นเป็นประเภทอะไรกันนะครับ ดูง่ายสุดคือข้อ B boy นะครับ น่าจะทราบกันอยู่แล้วทุกคนเนาะว่าคำที่ลงท้ายด้วย ly 99% ต้องบอกสัก 95%แล้วกันนะครับ เป็น adverb คำขยาย verb นั่นเองนะ แล้วพอตัด ly ทิ้งจาก adverb 90%มักจะเป็น adjective ฉะนั้นข้อ A บอกได้เลยครับ นี่คือ adjective เพราะว่าเราตัด soft เราตัด ly ทิ้งออกจาก soft ที่อยู่ข้างหน้านะครับ เหลือ soft ข้อ A เนี่ยจาก adverb ตัด ly กลายเป็น adjective นั่นเองอ่ะข้อ C cat นะครับ suffix คือ en en เป็น suffix ตัวหลักเลยของ verb จำไว้ด้วย ส่วนข้อ D dog นะครับ จะเห็นว่ามันก็เขียนเหมือนกันกับข้อ A นั่นก็คือใช้รูปฟอร์มของ be verb to be ตามด้วย adjective มาใส่ข้างหลังเนาะอ่ะส่วน keyword ที่มาที่ไปของข้อนี้อยู่ที่คำว่า to ครับ ตัวเดียวเลยข้างหน้าเป็นตัว screen choice ออกได้ อันดับแรก 2 ข้อ เพราะว่า to นะครับ to หลักๆเลยนะครับ ตามหลังด้วย 2 อย่าง 1 คือ verb ช่องที่ 1 เนาะอันนี้พูดถึงจุดประสงค์ว่าทำเพื่ออะไรใช่ไหมครับก็วงเล็บไว้หน่อยแล้วกันอันนี้พูดถึงเพื่อใช่ไหมเพื่อจุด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 แล้วก็อันที่2นะครับคือสถานที่I fly to London I grew up I drove to New York เป็นต้นใช่ไหมครับ ก็หลักๆจะมี 2 อย่าง verb ช่องที่ 1 และสถานที่อยู่ข้างหลัง to ตรงนี้ใน choice มันไม่ใช่สถานที่อยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วมันก็ต้องตกอยู่ในประเด็นของ verb 1 ที่อยู่หลัง to ฉะนั้นพูดว่าเป็น verb ช่องที่ 1 ตัดข้อ A ทิ้งไปก่อนเลย เพราะมันเป็น adjective ไม่ใช่ verb ข้อ B ตัดทิ้งด้วยครับ เหลือข้อ C ส่วนข้อ D dog ตัดทิ้งได้ไหมฮะ ข้อ D dog ตอนนี้ยังตัดทิ้งไม่ได้เพราะว่า verb to be be ตัวเนี้ยข้างหน้านี่เป็น verb ช่องที่ 1 ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น verb 1 ด้วยเหมือนกัน ตัวแรกที่ติดกับ to เป็น verb 1 ซึ่งโอเคลงเข้าที่ได้ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าระหว่างข้อ C กับข้อ D จะเลือกอะไรดี ตรงนี้มีอีก keyword หนึ่งที่อยู่ข้างหลังตัวเดียวนะครับ ก็คือมองไปข้างหลัง blank เราจะเห็น the outbreak situation นะครับ แปลว่าอะไร เก็บไว้ก่อน แต่ point คือ situation ลงท้ายด้วย tion เนี่ย มันเป็น noun แน่นอนใช่ไหมสิ่งที่อยู่หลัง the ก็ต้องเป็น noun ดูง่ายๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าข้างหลังมันทำหน้าที่เป็น object นะครับคำนามทำหน้าที่เป็น subject และ object อยู่ด้านหลังของประโยคแบบนี้ก็ต้องเป็น object นะครับ นั่นแปลว่าข้างหลัง to ข้างหลัง blank ที่อยู่ข้างหลัง to เนี่ยนะครับ ต้องสามารถมีกรรมเป็นคำนามตามหลังได้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับ ระหว่าง Verb soften ซึ่งเป็น verb ช่องที่ 1 ด้วยตัวมันเอง กับ soft ที่เป็น adjective เนี่ยอะไรมีกรรมเป็นคำนามตามหลังได้ มี 2 ประเด็นนะครับ ด้านหน้าต้องเป็น verb 1 เพราะติดกับ to ข้อ C และ D dog ผ่าน แต่ข้อ D dog เนี่ยมีอีกจุดหนึ่งด้วยก็คือคำข้างหลัง soft แต่ soft เป็น adjective มันมี object แบบคำนามโปะอยู่ข้างหลังไม่ได้เนาะนั่นก็เลยเป็น point ที่ทำให้ตัดข้อ D dog ทิ้ง แล้วก็คำตอบก็คือข้อ C ครับ to verb 1 แล้วก็ตามด้วย noun เป็นโครงสร้างต่อกันเลยนะครับผม โอเค ข้อนี้ก็ใช้เวลาไม่นานดูkeyword ซ้ายมือของ blank ขวามือของ blank นะครับ ประกอบการสามารถหาคำตอบและตัด choice ได้อย่างไม่ยากนะครับ ใช้เวลาไม่นานเนาะมาดูในแง่ของคำศัพท์กันบ้าง amazingly amazing อย่างน่าทึ่งนะฮะอย่างน่าทึ่งมากเลยทำไมครับ Taiwanese government รัฐบาลไต้หวันเนี่ยgovernment ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับคำนี้ has managed to soften the outbreak situation in a short period of time has managed ได้จัดการที่จะไปทำให้ได้จัดการทำให้อะไรครับ แปลข้างหลังก่อน situation ทวนกันนิดนึงคำนี้เจอบ่อยอยู่แล้ว สถานการณ์ การ outbreak น่าจะคุ้นๆในช่วงนี้นะครับ coronavirus ได้ยินบ่อยกันเนาะ outbreak คือระบาดครับผมโรคระบาด การระบาดของเชื้อโรคของไข้หวัดนะครับ เรียกว่า outbreak ก็ความหมายก็คือได้จัดการที่ทำให้สถานการณ์การระบาดเนี่ยมัน soften ก็คือมัน soft ลง มันนุ่มลง มันลดลง นั่นเองนะครับ ใน short period of time ในช่วงเวลาสั้นๆ period แปลว่าช่วงเวลา short ก็สั้นนั่นเองเนาะคำศัพท์ตรงนี้ก็มี2 สามคำที่น่าสนใจและควรจะรู้ไว้นะครับ โอเค ข้อที่ 2 เรื่อง part of speech เรียบร้อยไปต่อกันที่ข้อที่ 3 เลยนะครับ ข้อที่ 3มาดูกันครับ ดู choice ก่อนเหมือนเดิม ข้อนี้วัดเราเรื่องอะไรครับ however, therefore, despite, unless อันนี้คนละคำกันหมดแล้วใน choice เนาะคำเหล่านี้ก็เป็น basic พื้นฐานใน TOEIC เหมือนกันที่ก็ต้องคุ้นเคยนะครับคำเหล่านี้ however, therefore, despite, unless เป็นกลุ่มคำเชื่อมทั้งหมด 4 คำ ฉะนั้นข้อนี้วัดเราเรื่องของ conjunction นะครับ โอเค วัดเราเรื่อง conjunction ตรงนี้นะครับอ่ะมันก็มีในแง่ของความหมายของแต่ละคำนะครับ however มีความหมายของมันอยู่ therefore มีความหมายของมันอยู่ และมีเงื่อนไขการใช้ในแต่ละตัวด้วยเนาะอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวจะให้ใช้ experience ตัวเองมาลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อน time limit อยู่ที่ 30 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็พร้อมแล้ว ไป ลุยเลย ในเรื่อง conjunction ก็มี trick ง่ายๆ concept ง่ายๆ บางอย่างที่เราสามารถจำได้และนำมาใช้ได้ทันทีนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราเจอ blank อยู่หน้าสุดของข้อแบบนี้เนี่ยนะอันนี้เป็นสิ่งต้องห้ามที่เราห้ามใส่คำเชื่อม 3 ตระกูลนี้เข้าไปครับ ก็คือกลุ่มของคำเชื่อมที่เป็นตระกูล and ตระกูล but และตระกูล so สิ่งที่ให้ความหมายในเชิงและนะมากไปกว่านั้นคือ and ใช่ไหมครับ but คือขัดแย้งอย่างไรก็ตามและ so ให้เหตุผลดังนั้นนั่นเอง อะไรก็ตามที่ให้ความหมายใน 3 ความหมายนี้ใส่หน้าสุดของ blank ในข้อ part ที่ 5 แบบนี้ไม่ได้แน่นอน ฉะนั้นเราสามารถตัด choice ได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือข้อ A however คือตระกูล but ถูกไหมครับ however คือ but นั่นแหละครับ เป็นความหมายเดียวกัน ฉะนั้น but อยู่หน้าสุดไม่ได้ตัดทิ้ง โอเค เรียบร้อย ต่อมาข้อ B boy therefore คุ้นไหมครับ therefore แปลว่าดังนั้นถูกต้องดังนั้นก็คือ so therefore ก็คือ so ครับเป็น synonym กันคำเหมือนกันใช้แทนที่กันได้ ก็เช่นเดิมครับ เราเอา so มาวางไว้หน้าสุดของข้อแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีประโยคนำหน้าเสมอนะครับสามตระกูลนี้เวลาใช้เชื่อมต้องมีประโยคอยู่ข้างหน้า เมื่อ blank อยู่หน้าสุดเป็นไปไม่ได้ที่จะใส่ ฉะนั้นข้อ B boy ตัดทิ้งไปด้วย โอเค ต่อมา despite กับ unless นะครับรีวิวกันนิดนึง despite แปลว่าถึงแม้ว่าเนาะเป็นคำเชื่อมตระกูลของ although นะครับแล้ว despite เนี่ยต้องรู้ไว้ด้วยว่ามันมีเงื่อนไขการใช้เฉพาะตัว ก็คือมันเป็นคำเชื่อมที่ทำหน้าที่เหมือน preposition แสดงว่าสิ่งที่ตามหลัง despite เนี่ยต้องเป็นคำนามเท่านั้นนะครับ บอกว่าหลัง despite เป็นคำนามขยายความให้หมายถึงข้างหลัง despite ห้ามเป็นประโยค โอเค เข้าใจเนาะ ห้ามเป็นประโยคคือข้างหลัง despite ห้ามอยู่ในฟอร์ม subject verb object นะครับสำหรับคำนี้ despite เป็นคำเชื่อมที่ทำหน้าที่เหมือน preposition ฉะนั้นห้ามมีประโยคตามหลังส่วน unless นะครับ มันคือกลุ่มคำเชื่อมตระกูล if เพราะมันความหมายคือ if not ถ้าไม่นั่นเองนะครับ มันคือ if รูปแบบหนึ่งนะ ซึ่งลักษณะวิธีการใช้คำเชื่อมปกติแล้ว ถ้าไม่ได้มีเงื่อนไขพิเศษแบบ despite มันก็จะตามด้วย subject verb object ก็คือตามด้วยประโยค นั่นแหละคำเชื่อมคือเอามาเชื่อมประโยคเนาะอ่ะทีนี้นะครับข้อนี้ทำอย่างไรต่อต้องแปลอะไรในโจทย์ไหมไม่ต้องครับ เราขอแค่เพราะเรารู้ว่าข้อ C เนี่ยตามด้วย noun ข้อ D ตามด้วยประโยคก็ดูเลยครับ หลัง blank เป็น noun ก้อน noun หรือเป็นประโยค เป็นประโยคดูยังไง ประโยคต้องมีประธาน กริยา กรรม noun verb noun นะครับ ซึ่งเราก็เห็นแล้วชัดเจนนะครับ เริ่มต้นคำแรกหลัง blank คือ we we เป็น subject แน่นอนนะครับ ต่อมาหลัง we นะครับ คือ take take เป็น verb หลัง take คือ the social นะครับ มี the ก็เป็น noun แสดงว่ามันเป็น form noun verb noun subject verb object เป็นประโยค เป็นประโยค despite ใส่ไม่ได้ตัดทิ้งคำตอบคือ unless นั่นเองนะครับ ข้อนี้อีกแล้วครับ ไม่ต้องแปลใช้เวลารวดเร็วใช้คอนเซปต์นะในการดูkeyword ดูเงื่อนไข แล้วก็สามารถหาคำตอบได้เลยนะครับ นี่คือเรียกว่าการนำคอนเซปต์และเทคนิคทาง grammar มาใช้เพื่อทำโจทย์ part ที่ 5 ได้อย่างถูกต้องอย่างรวดเร็วต้องประหยัดเวลา เรามีเวลาทำ part 5 เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับข้อนี้มาดูคำความหมายกันนะครับคำแปล Unless we take the social distance rule seriously and sanitize our hands regularly นะถ้า unless แปลว่าถ้าไม่นะ ก็แปลตรงๆครับ ถ้าเราไม่ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ unless we take if we don't take ความหมายเดียวกัน ถ้าเราไม่ยึดกฎ social distance เนี่ยอย่าง serious ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎ social distance อย่าง serious และ sanitize มาแปลกันหน่อยครับ distance ก่อนละกันคำนี้ distance หมายถึงครูนะครับ distance แปลว่าอะไรเอ่ย ระยะใช่ไหมฮะ ระยะทาง ก็ระยะทางสังคมนั่นเอง social distance ให้อยู่ห่างๆกันไว้นะครับ เดี๋ยวติดเชื้อแพร่เชื้อนะครับ ไม่ดีเนาะsanitize ครับคำนี้ลงท้ายด้วย ise บอกไว้ก่อนเป็น verb นะครับ ความหมายคือ sanity เนี่ยแปลว่าสะอาด ฉะนั้น sanitize ก็คือทำให้สะอาด ทำอะไรให้สะอาดครับทำให้มือสะอาดนั่นเอง อีกความหมายง่ายๆของ sanitize คือคำว่า clean เนาะ sanitize ก็เป็นคำที่ advanced กว่า clean our hands regularly นะ regularly คือบ่อยๆ นั่นเองนะครับ บ่อยๆ ทั่วไปโดยปกติทำบ่อยๆนะความหมายก็จะประมาณนี้นะครับ This highly contagious virus may never disappear anytime soon. ไวรัสที่ติดต่อกันได้ง่ายคำนี้ก็ถ้าดูข่าวนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเจอคำนี้กับเรื่องของโคโรนาไวรัสบ่อยพอสมควร contagious แปลว่าติดต่อ ติดต่อได้ง่ายนะหมายถึงโรคเนี่ยที่ติดต่อได้ง่ายเนี่ยอาจจะไม่ disappear appear แปลว่าปรากฏ appear เฉยๆแปลว่าปรากฏนะครับเติม dis ข้างหน้ากลายเป็นคำตรงกันข้ามครับ หมายถึงหายไปใช่ไหม appear คือปรากฏ dis ใส่ข้างมาข้างหน้าตรงข้ามเลย หายไปนะครับ ก็จะไม่หายไปในเร็วๆนี้แน่นอน นอกจากว่าเราจะ take social distance rule อย่าง serious และล้างมือบ่อยๆ นะครับ หวังว่าทริคทาง grammar และก็คำศัพท์ที่เรารีวิวกันไปจาก 3 ข้อที่ผ่านมาเมื่อสักครู่จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแต่ก็อย่าลืมว่า part TOEIC Grammar part 5เนี่ยเป็นแค่ส่วนย่อยส่วนเดียวจาก TOEIC ทั้งหมด 7 part นะครับ มันยังมี listening อีก 4 part แต่ละอันก็คนละรูปแบบมีเทคนิคเฉพาะตัวกลยุทธ์เฉพาะตัวนะครับ part 6 part 7 ที่เป็น passage reading นะครับ เป็นบทความมาเลย ต้องอ่านอย่างไร ต้องซอสข้ออย่างไร ทำยังไงให้เร็ว อันนั้นก็เป็นคำถามที่เราจะหาคำตอบได้จาก TOEIC Full Course ออนไลน์ 2020 ที่ทางสถาบัน SkyCoachMam และผม Kru Poom TOEICKiller ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับ ในคอร์สนี้ก็จะปูพื้นฐานหมดเลยในทุก part นะครับ ตั้งแต่ part ที่ 1 จนถึง part ที่ 7 เนาะ เรียกว่าใครที่ พื้นฐานยังไม่แน่นพอนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะรีวิว basic มาแบบลงลึก in detail คอร์สนี้เหมาะสมมากเลย เพราะทุกเรื่องเราลงลึกในเชิงรายละเอียดทั้งหมดพร้อม exercise และโจทย์ข้อสอบ TOEIC 2020 อีก 3 ฉบับด้วยกันนะครับ และไม่ใช่แค่ 3 ฉบับนั้นยังมีโจทย์แกรมม่าอีกหลายร้อยข้อมี mini exercise ในนั้นด้วยนะครับ ในราคาเพียงแค่ 1,999 บาทเท่านั้น และ ก็นะนอกจาก full course เรายังมี intensive course ด้วย 7 ชั่วโมงนะครับ เพียงแค่ในราคา 699 บาทสำหรับใครที่รีบอยากจะรีวิวอย่าง เวลาโดยใช้เวลารวดเร็วนะครับ ไม่เกิน 7 ชั่วโมงเท่านั้นเราก็มีให้ นักเรียนทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมัคร 2 คอร์สพร้อมกันได้ส่วนลดทันทีรวมกันจากปกติ 2,600 กว่าบาท 2,700 เนี่ย ก็จะเหลือเพียงแค่ 2,499 บาท ลดสุดคุ้มไปอีกนะครับผมก็โอเค วันนี้เรา มาเจอกันคร่าวๆนะครับในเดือนเมษายน 2020 ก็หวังว่าสถานการณ์โควิดโคโรนาไวรัสจะ คลี่คลายในเร็ววันนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ social distance นะครับ ไว้เจอกันครับผม